เกิดอะไรขึ้นเมื่อเจ๊มิ่งขึ้นรถบอสบิ๊ก ชาวเน็ตและ FC เห็นสิ่งนี้ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์แซวแบบนี้จ้า ล่าสุดค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ค่ะทุกคน บอกว่าพาเจ๊มิ่งขึ้นรถแล่นอ้อมขอนแก่นค่ะพี่น้อง มีคลิปบางช่วงบางตอนมาให้รับชมกัน ไปเบิ่งพร้อมกันเลยจ้า คอมเมนต์แรกจ้า FC เพิ่นบอกว่า น้องบิ๊กคือบ่ปรับเบลต์รัดให้เจ๊มิ่งแหน่ หันมาอีกเทื่อสิหายใจบ่ออกเด้ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ วงเล็บ เจ๊มิ่งก็น่ารัก นั่งนิ่งบ่ปากเลย เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ งอนกันเหรอบอส นั่งนิ่งเลยค่ะ เพิ่นจีบกันใหม่ๆ ก็จะเป็นอาการเขินๆ เด้อ ว่าซั่นค่ะ เพิ่นเข้ามาแซวเนาะค่ะ FC เนาะ มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ FC เพิ่นก็หวังดีล่ะค่ะ เพิ่นบอกว่าเข็มขัดนิรภัยมันปรับระดับได้นะ ว่าซั่น เพิ่งสังเกตเห็นว่ามันรัดคอเพิ่น ว่าซั่นค่ะพี่น้อง FC เห็นว่าเข็มขัดนั่นนะคะ รัดคอเจ๊มิ่งเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่าให้ปรับแหน่ เพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นย้านหายใจบ่ออกล่ะค่ะพี่น้อง ด้านทางบอสโจ ยมนินทร์ วงรักษาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ เพิ่นบอกว่า โอ้ย สะออนเด้ ว่าซั่นค่ะ เพิ่นว่า FC ก็มาคอมเมนต์ต่อค่ะ เพิ่นบอกว่า เมื่อวานข้อยก็เบิ่งคลิปบอสโจ มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งคลิปน้องบิ๊กนี่ล่ะ เพิ่นว่า เมื่อคืนเจ๊มิ่งร้องเพลงคู่บอสโจเพราะมากๆ เลยค่ะ บางคนก็เข้ามาแซวนะคะ เพิ่นบอกว่า แฟนคนใหม่แม่นบ่นี่ ว่าซั่น บอสบิ๊กเพิ่นก็เข้ามาตอบ ใช่ค่ะ FC บางคนเพิ่นก็บอกว่า ห่วงสายเบลต์รัดคอน้องสะใภ้จังเลย ว่าซั่น เพิ่นก็เลยหัวเราะกันเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็บอกว่ายิ้มแน่เจ๊มิ่ง เป็นภาพบรรยากาศที่นั่งรถคู่กันโรแมนติกหลายพี่น้อง จนต้องแบบว่าเข้ามาแซวกันรัวๆ คอมเมนต์กันรัวๆ เลยค่ะ หลังจากบอสบิ๊กลงคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ บางคนก็บอกว่า ป๊าด บอสบิ๊กคือได้ผู้สาวมานั่งข้างงามแท้ รัดตรงไหนเบลต์มันสั้น ว่าซั่น บางคนก็หัวนะคะเนาะว่าแอบแซวเจ๊มิ่งเนาะว่าสายเข็มขัดอาจจะสั้นไปค่ะ FC บางคนเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ เพิ่นบอกว่ากรี๊ดมักจ้า ซบแน่จ้าเจ๊เอ้ย เอียงใส่กันแน่ เพิ่นว่าน่ารักมาก แฟนตัวจริงจ้า เราผู้พ่ายแพ้และอกหัก ว่าซั่นค่ะ FC เพิ่นก็บอกว่าเห็นเจ๊มิ่งนั่งแบบนี้แล้วนะคะ FC เพิ่นบอกว่าอกหักไปตามๆ กัน ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็พาเจ๊มิ่งนะคะ ขับเลาะล่ะค่ะพี่น้อง ขับเลาะเมืองขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ เจ๊มิ่งนะคะ มาเข้าร่วมนะคะ EP ที่ 38 ล่ะค่ะพี่น้อง มนต์รักเด้งดึงล่ะค่ะ มื้อคืนก็ม่วนม่วนค่ะ เบิ่งจนทั้งหัวทั้งไห้ค่ะพี่น้อง น้ำตาไหลเลยทีเดียวเนาะ เจ๊มิ่งลาวก็ร้องเพลงม่วนล่ะค่ะพี่น้อง ฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นบอกว่า โอ้ย เป็นคู่ที่ลงตัวมากในรอบปี ว่าซั่นค่ะ เห็นแต่ท้ายรถ วาสนาบ่ได้เห็นเจ๊มิ่ง ว่าซั่นค่ะ FC เพิ่นก็เข้ามาแซวนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ฉันมักต่างหูเพิ่นเด้ ว่าซั่นพี่น้อง ต่างหูเพิ่นก็เป็นหลอดไฟเด้พี่น้อง บ้านเฮาก็เอิ้นว่าหลอดตุ่มกาล่ะค่ะเนาะ <laughs> บางคนก็บอกว่ากลั้นขำได้ไง ว่าซั่น เพิ่นว่า เนี่ย คนนี้ตัวจริง จั่งบ่แม่นดราม่า เพิ่นว่า วาสนาคาดเข็มขัด ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็เข้ามาแซวว่า เบลต์รัดคอแล้วเจ้ ว่าซั่น วาสนาเจ๊มิ่งได้นั่งรถบอสบิ๊กแท้น้อ ว่าซั่น นี่แหละตัวจริง มามาบ่บาดนี้ เพิ่นว่า ฟีลพาแม่ไปพบอาจารย์ปกครอง ว่าซั่น <laughs> บางคนเพิ่นก็เข้ามาแซวเนาะจ้าเนาะ เว้านัวหัวม่วนกันไปล่ะค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าสุดยอดค่ะ คือบ่เว้ากันแน่ นั่งไปนำกันคือนิ่งแท้ ถึงเนื้อคู่จะเกิดนานไปหน่อยแต่ก็เกิดนะ เพิ่นว่า บางคนก็บอกว่าสมกันกิ่งทองใบหยก ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าอิจฉาเจ๊เด้ ซบแน่ค่ะ เพิ่นว่าน้องบิ๊กเจ๊มิ่งเราคือเฮ็ดหน้าบ่มั่นใจจั่งซั้น ฮ่าๆๆ หยอกๆ เพิ่นว่า บางคนเพิ่นก็บอกว่าฟีลแฟน ป๊าด เพิ่นว่าอิจฉาเจ๊มิ่งเด้ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะคือ FC เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจบอสบิ๊ก แล้วก็มาแซวเจ๊มิ่งเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่บอสบิ๊กพาเจ๊มิ่งขึ้นรถ ชาวเน็ต FC เพิ่นเห็นเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ในเรื่องเข็มขัดค่ะ เข็มขัดนิรภัย เพิ่นว่ารัดไปย้านลาวหายใจบ่ออก ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ก็นำคลิปน่ารักๆ มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้อุ้มต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆ ให้พี่น้องได้ฟังกัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ